ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับมีการคัดเลือกศูนย์จัดการดินปุ๋ยดีเด่นระดับเขตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อลดต้นทุนการผลิตครับ ที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านวังวุ้งตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานายดนัยปัญจพิทยากุลเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกศูนย์จัดการดินปุ๋ยดีเด่นในการประเมินผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานและคัดเลือกศูนย์จัดการดินปุ๋ยดีเด่นในการประเมินครั้งนี้ซึ่งเป็นระดับเขตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทางศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านวังวุ้งจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยว่าที่พันตรีวราระดับพงศ์นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจกรรมครับ โดยสำหรับปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ได้แก่ราคาผลผลิตที่ตกต่ำปริมาณผลผลิตต่อไร่ต่ำโรคและแมลงศัตรูพืชที่รบกวนส่งผลให้เกษตรกรมีต้นทุนการผลิตที่สูงจากการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชจึงได้มีการรวมกลุ่มสมาชิก ยี่สิบ รายและจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการผลิตปุ๋ยหมักเพื่อลดต้นทุนการผลิตและใช้ปุ๋ยสั่งตัดการจัดทำแปลงเรียนรู้ซึ่งทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตแปลงปาล์มน้ำมันและยางพาราได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อไร่แล้วก็สำหรับยางพาราก็ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อไร่ประกอบกับยังมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีการจัดการดินและปุ๋ยที่ถูกวิธีครับ นอกจากนั้นทางศูนย์ก็ได้ขอรับการสนับสนุนโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชนจากกรมส่งเสริมการเกษตรและปรับปรุงข้อมูลคณะกรรมการและจำนวนสมาชิกโดยมีนายเกษรแก่นจันทร์เป็นประธานศูนย์โดยเริ่มจากการดำเนินกิจกรรมกันเองภายในกลุ่มยึดหลักการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องทำให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านวังวุ้งได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดจาก เก้า ศูนย์ในจังหวัดเพื่อส่งเข้ารับการประเมินผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานและคัดเลือกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับเขตคัดเลือกมาทั้งหมด สาม จังหวัดจากจำนวน เก้า จังหวัดในเขตโดยทางศูนย์แห่งนี้ก็ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับการประเมินเพื่อคัดเลือกให้เหลือเพียงหนึ่งจังหวัดในระดับเขตเพื่อส่งเข้าประกวดศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นในระดับประเทศต่อไปครับ